เห็นไหมอยู่ๆก็โดนด่าอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
เห็นไหมอยู่คนมีกิเลสมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย
อาจารย์โกรธไหมตอนถูกด่า
ผมก็โกรธเหมือนกันนี่ครับผมมีโทสะ
หายไวไหม
ผมก็เอ๊ะทำไมต้องโดนด่า
เออ
ก็ยังเคืองนะอาจารย์นะ
เครื่อง
ก็ยังเคืองแต่ว่าก็ยังเห็นอยู่สภาวะของความโกรธเนี่ยคือความไม่ชอบใจอ่ะ
อืม
คือมันเกิดขึ้น
อืม
ครับ จะหายไวไม่หายไวก็ไปนั่งพิจารณาธรรมะสงสัยเป็นวิบากกรรมของเรานะ
เออ
มันก็จะช่วยบรรเทา
เนี่ย
ลงได้
คืออยากจะบอกโยมว่าโยมอย่าเข้าใจว่าพระนี่โกรธไม่เป็นนะโยมนะ
ไม่ใช่พุทธรูปอาจารย์
โกรธเป็นแต่ว่า
มันเป็น
โกรธแล้วทำอะไรต่อไปจากนั้นน่ะ
ใช่
การที่เราได้ยินได้ฟังธรรมน่ะมันจะเป็นเหตุทำให้เรากลับมาที่ความโกรธของเรา เราจะไม่ไปอยู่กับสิ่งที่ทำให้เราโกรธไอ้ตัวอารมณ์กับตัวสภาวะจิตใจอ่ะ ถ้าหากว่าใครก็ตาม ถูกกระทำโดยประการใดประการหนึ่งแล้วไม่กลับมาดูตัวเองเนี่ยคนนั้นน่ะอาจจะโกรธนาน
เขาอาจจะด่าไปแล้วเขาอาจจะสบายใจไปแล้วอาจารย์แต่เรานี่อาจ
เพราะว่าไอ้
ทำไมต้องมาด่าเรา
เออ
เราก็เสียเปรียบเขาสิครับ
เออ
เราก็ต้องหาวิธีอุบายทำยังไงเราจะให้แบบเขาอะ
เออ
บางทีเขาด่าเราเขาสบายใจนะอาจารย์
อืม
เหมือนเขาได้ระบายไปแล้วไง
อืมอืม
แต่เราก็มาเก็บเอ๊ะทำไมต้องมาว่าเรามาว่าเราเนี่ยเราก็เลยรับ
เออ
ของเขามา
เออเราก็เลยต้องหาวิธีทำไงให้เราสบายใจแบบเขาบ้าง
ใช่ ใช่เราต้องหาวิธีว่าทำอย่างไรเราจะไปสู่สภาพปกติของเรา
อืมด่าคืนหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ได้ด่าคืนครับ
ไม่ได้ด่านะฮะ
ครับแต่อยากจะคุยด้วย
อยากจะคุยด้วย อยากจะชี้แจงเหตุผล <laughs> งั้นไอ้ความโกรธมันเกิดจากเหตุกี่ประการอาจารย์ อาฆาตวัตถุอ่ะ
โอ้หลายอย่างครับเขาเคยได้ทำความเสียหายแก่เรา
อืม
เขากำลังทำความเสียหายแก่เราเขาจะทำความเสียหายแก่เรา
คือ คนคนหนึ่งทำความเสียหายให้กับเราแล้วเราก็โกรธเขาได้
ใช่
กำลังทำความเสียหายกำลังทำความเดือดร้อนในขณะนั้นกับเราอยู่เราก็โกรธได้
ครับ ครับ
หรือได้ข่าวว่าเขาจะทำความเสียหายกับเราเราก็โกรธได้
ไม่พอใจได้
อันนี้คือสามประการ
สามประการอีกสามประการก็คือเกี่ยวกับ
แล้วคนอื่นฮะ
คนที่เรารัก
อืม
เขาได้ทำความเสียหายกับคนที่เรารัก
อืม
เขากำลังทำความเสียหายแก่คนที่เรารัก
อืม
เขาจะทำความเสียหายคนแก่เรากับคนที่เรารัก
เออนี่
ที่เราไปเกี่ยวข้องที่เรามีความรู้สึกดีแต่เขาน่ะไอ้เขาจะมาด่าเพื่อนเรามาว่าเพื่อนเราอ้าว
อืม โกรธเลย
โกรธแล้วหรือกำลังทำอยู่หรือจักทำได้ยินข่าวว่าจักทำ
อืม อืม
อันนี้ชุดหนึ่ง
อืม
อีกชุดหนึ่งก็คือเขาทำดีคนที่เราเกลียด
เออไอ้นี่ก็เหลือเกินเหลือการนะ
ครับเขากำลังทำดีคนที่เราเกลียด
เออ
เขาจักทำดีคนที่เราเกลียด
เออ
โดนครับอาจารย์เป็นพวกเขาหรือไงอ้าวซวยอีก
สวย เออ
บางทีไม่ได้เป็นพวกอะไรกันเลย
เนี่ยสังเกตตอนที่ประสบอุทกภัยหรืออัคคีภัยนะน้ำท่วมไฟไหม้ บางคนน่ะ ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นน่ะเป็นคนที่อีกคนหนึ่งเกลียด พอมีคนไปช่วย คนที่ไปช่วยไปทำความดีนะอาจารย์
ครับ
นำถุงยางชีพเอ่ยอะไรเอ่ยไปช่วย แต่คนที่ไปช่วยกลับโดนด่า เนี่ยกลุ่มประเภทนี้มีอยู่ เขาได้ทำความดีกับคนที่เราเกลียดแล้ว แล้วเราจะไปอะไรกับคนพวกนี้นะ
อืม
ใจเขาเสียหายไง คนทำดีไม่มีการอนุโมทนาด้วย ไม่มีพลอยยินดี ไม่ได้มีการบอกกล่าวให้เขารู้ว่าคนคนนี้ทำความดีอย่างไรอย่างไร กลับไปโกรธไป สร้างความไม่พอใจให้เกิดขึ้นกับตนเนี่ย และเราก็ รู้ว่าคนแบบนั้นมีอยู่ แล้วเราไปเดือดไปร้อนด้วยเนี่ย อันนี้ใจของเราก็เสียหาย
ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้อง เวลาที่โกรธ อันนั้นคืออาฆาตวัตถุ มันมีวัตถุ มันมีเหตุมีเรื่องที่เราจะโกรธ เมื่อความโกรธเกิดขึ้น ก็กลับมา ดูไอ้ความโกรธที่มันเกิดขึ้นในใจของเรานั่นแหละ เห็นไวเมื่อไหร่ โอกาสจะหายไวเมื่อนั้น ถ้ายังไม่เห็นนะ มันก็โกรธไปเรื่อยอาจารย์ บางทีนะ บางครั้งก็ แค่ทำให้ตาเนี่ยมันจ้องมองไอ้คนนั้น ถลึงตาใส่ แต่ยังไม่ถึงกับปากสั่นนะ บางคนก็ปากสั่นนะ แต่ยังไม่ถึงกับด่า บางคนด่าก็ยังไม่ถึงกับเหลียวไปมองข้างนั้นข้างนี้ บางคนเหลียวไปมองข้างนั้นข้างนี้ยังไม่ถึงกับจับอาวุธ ยังไม่ได้จับสิ่งที่จะไปทำร้ายเขา บางคนจับอาวุธมา แต่ยังก็ไม่ถึงกับเงื้อ จะตีเขา บางคนเงื้อก็ยังไม่ถึงกับฟาดลงไป บางคนฟาดลงไปก็ยังไม่ทำให้อวัยวะของบุคคลนั้นกระจัดกระจายเสียหาย บางคนทำให้อวัยวะฉีกขาดหรือนิ้วหลุดแข้งขาได้รับ ความทุกข์ตรงนั้นตรงนี้ แต่ยังไม่ถึงกับเอาชีวิตเขา บางคนโกรธถึงขนาดกับฆ่าเอาชีวิตเขา แต่ไม่ถึงกับฆ่าตัวเองตายตาม บางคนฆ่าชีวิตเขาด้วย ฆ่าตัวเองตายตามด้วยเนี่ย ไอ้ความโกรธมันพัฒนาแบบนี้นะ ฉะนั้นต้องระวัง
แล้วที่สุดของมันก็คือบอกว่าฆ่าคนอื่นแล้วก็ฆ่าตัวเอง อันนี้
อันนี้สุดเลย
ที่สุดของความโกรธอยู่ตรงนี้อยู่เพราะมันมีต่อไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ที่สุดของความโกรธ
จะไปเงื้อมือได้ยังไงมันตายไปแล้วใช่ไหมที่สุดของความโกรธคืออยู่ตรงฆ่าคนอื่นแล้วฆ่าตัวเอง
เนี่
มันจะจบตรงนี้แต่มันไม่จบในชาตินี้นะ
ยเป็นแบบ ใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช่ว่าตายแล้วก็จบในชาตินี้ มันจะเป็นปัจจัยในชาติ ต่อไปอีกอนาคต แต่ต้องบอกว่าที่สุดของความโกรธมันอยู่ตรงนี้ คือท่านจะพูดถึงลำดับที่อาจารย์พูดเนี่ย
ใช่
พูดถึงลำดับของ
ความโกรธ
ความโกรธที่มันมีขั้นตอนของมันไปเรื่อยๆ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 นี่แหละ
ฉะนั้น เรารู้ได้ตรงช่วงระยะเวลาไหน ถ้ารู้ได้ไว ก็อาจจะแค่ถลึงตามองเขานะ รู้ตัวก่อนแบบนี้มันก็หยุดได้ แต่บางคนมันไม่หยุดไง มันไปเรื่อยๆ ที่เราเคยได้ยินข่าวว่าไปฆ่าเขาแล้วเนี่ย สุดท้ายฆ่าตัวเองตายตาม อันนี้คือขีดสุดเลย โกรธแบบขีดสุดเลย
ใช่